ที่นี่คือจุดชมวิวดอยกิ่วลม ระหว่างปายกับปางมะผ้านะครับ ทางนี้ไปทางปางมะผ้าไปแม่ฮ่องสอนนะครับ ด้านนี้ไปทางปาย ทางเชียงใหม่นะครับ หน้าฝน มีแต่หมอกกับฝนปรอยๆนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยว